นี่แหละซีรีส์อาชญากรรม thriller ของเกาหลีที่น่าจับตามองมากที่สุดอีกเรื่องในปี 2025 ซึ่งเขาวางพล็อตตามหาคนร้ายคดีฆาตกรต่อเนื่อง ที่มีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ปริศนาที่ตั้งใจหย่อนไว้เป็นกุญแจสำคัญ คนร้ายอวดดีขนาดไหนถึงได้กล้าวางจิ๊กซอว์บอกใบ้มาให้ตามจับแบบนี้ คือจิตมาก Nine Puzzles ซีรีส์อาชญากรรม thriller เรื่องใหม่ของคิมดามีและซนซอกกูคือน่าดูมากค่ะทุกคน เล่าเรื่องราวของยุนอีนา เด็กมัธยมปลายที่เป็นพยานเพียงคนเดียวในคดีฆาตกรลึกลับของลุงตัวเอง ตอนนั้นเธอบอกว่าจำอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นไม่ได้เลย แต่เธอได้เจอชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ปริศนาที่วางไว้ข้างศพอยู่หนึ่งชิ้น สุดท้ายจับมือใครดมไม่ได้ คดีนี้ก็กลายเป็นปริศนาที่ปิดไม่ลงไป จนเวลาผ่านไปอีนาได้เติบโตกลายมาเป็น profiler ฝีมือดี และเธอมีความสามารถในการวิเคราะห์พฤติกรรมและแรงจูงใจของฆาตกรได้เป็นฉากๆราวกับว่าเข้าไปอยู่ในหัวของคนพวกนั้นเอง แน่นอนว่าสำหรับสายสืบคิมฮันแซมแล้วเขาปักใจเชื่อมาตลอดว่ายุนอีนาเนี่ยแหละ คือคนร้ายในเหตุการณ์นั้น จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุฆาตกรขึ้น แล้วยุนอีนาได้รับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ปริศนาที่ดูจะเชื่อมโยงกับคดีเมื่อ 10 ปีก่อน ทั้งสองคนจึงได้ร่วมมือกันในการสืบหาความจริง ในขณะที่เขาเองก็ยังคงสงสัยในตัวเธออยู่ คือลุ้นกันแน่ ๆ เลยค่ะงานนี้ Nine Puzzles สตรีมทั้งซับไทยและพากย์ไทยได้บน Disney Plus Hotstar มีทั้งหมด 11 ตอน โดยจะปล่อยทุกวันพุธสัปดาห์ละ 6 ตอน 3 ตอน และ 2 ตอนตามลำดับนะคะ เริ่มดูพร้อมกันวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ คอซีรีส์สายสืบสวนห้ามพลาดนะคะ